สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ม้วนเทปคาสเซ็ตพลพลพลกองเส็ง อัลบั้มชุดที่ ห้า คนกันเอง มุมซ้ายล่าง มุมล่างซ้าย เทปคาสเซ็ตชุดนี้ได้รับกะได้รับการสปอนเซอร์โดยปูนินซี ศิลปินรับเชิญก็คือ ลานาคัมมิน ต่ายอรภัย เอ้ย ต่ายอรไทย พันช์วรการ แล้วก็มีโลโก้รูป G สีทอง มีโลโก้จินนี่เรคคอร์ด เอ็ม จี เอ จี เอ็ม Grammy ราคาปก หนึ่งร้อยเก้า บาท เหมือนเช่นเคยนะครับ ส่วนในสันปก แถบสีส้ม สีสี่เหลี่ยมสีส้ม สี่เหลี่ยมสีส้มก็คือสีของราคาปกนะครับ รหัสม้วนเทปคาสเซ็ตของ เอ็ม จี เอ ก็คือ จี ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ แปด ห้า พคทับสองห้าสี่แปด ก็คือเดือนปีที่จำหน่าย ชื่ออัลบั้ม และก็ลายเซ็นผู้บริหารของแกรมมี่ พอใช้จนถึงเดือนธันวามกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีรายชื่อทั้งหมด ห้าสิบ เพลง หน้าละ ห้า เพลง วันที่ผลิต วันที่ผลิต สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อช่วง หลังวันข้าราชการพลเรือน วันโกหก วันงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ เอ้ยใช่ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสอง วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และวันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และเริ่มวันพระประสูติกาล พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันวันจักรีและวันสงกรานต์ จำนวนสิบเพลง วิธีใช้เพื่อฟัง เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่าย วิธีใช้เพื่อฟังเทปเพลงไทย เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่าย บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ที่อยู่ของบริษัทที่อยู่ของ Grammy Music นะครับ ผู้ผลิตคือบริษัท เอ็ม จี เอ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ดอท คอม สงวนลิขสิทธิ์พฤษภาคม และวันและวันวางจำหน่ายเมื่อวันที่สามเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อช่วงเปิดตัวยูนิฟอร์มสายการบินไทย และสายการบิน All Nippon Airways ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีเดียวกัน วันวันวันแรงงานแห่งหลังวันแรงงานแห่งชาติ วันฉัตรมงคล วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันพืชมงคล วันวิสาขวันวิสาขบูชา และวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ เราจะมาดูม้วนกัน หน้า A จะมี ห้า เพลง หน้า B จะมี ห้า เพลงเหมือนกัน อย่างละ สิบ เพลงนะครับ อันนี้ดูปก อันนี้ปกหน้า ปกหลัง อันนี้ปกทำแบบแนวนอนนะครับ อันนี้โฆษณาโดยปูนินทรีภูมิใจ ภูมิใจที่ทำได้ ที่ทำให้ ที่ทำได้ทำให้ไอ้ฝันของคุณเป็นจริงดังได้ดั่งใจ ปูนินทรีปูนดีได้ดั่งใจ แล้วก็มีรายชื่อภาพนะครับ มีศิลปินสาวทั้งสามคนนะครับ และก็มีมีการโหลดริงโทน ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ค่อยนิยมโหลดริงโทนนะครับ มีรายชื่อทั้งหมด สิบ เพลง มีเนื้อร้องนะครับ แล้วก็มีเครดิตใครบ้าง musician และก็มีขอบคุณ แล้วก็มีพี่พลพลขอบคุณใครบ้าง สำหรับในวันนี้สวัสดี สำหรับในวันนี้คลิปขอยุติแค่นี้ สวัสดีครับ